ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมพบกับผมอาจารย์สมานมือคีย์บอร์ดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่านะครับ คาราโอเกะนะครับเข้าหากับคีย์บอร์ดนะครับเวลาเราเล่นคาราโอเกะจากโน้ตบุ๊กนะครับหรือคอมพิวเตอร์นะครับ เสียงจะส่งออกมาหาคีย์บอร์ดของเรานะครับผมโดย ใช้สาย ประมาณนี้นะครับ สายเครื่องปรินเตอร์นะครับเสียบระหว่างคีย์บอร์ดของเราเข้าหากับคอมนะครับเวลาเราเล่นคาราโอเกะนะครับเสียงจะถูกส่งออกมาที่คีย์บอร์ดเราจะได้ sound เสียงที่ดีนะครับมันจะกลายเป็น sound เสียงของคีย์บอร์ด yamaha เลยนะครับผม นะครับในส่วนที่นี้ผมจะใช้ คีย์บอร์ด yamaha psr เอส เจ็ดห้าศูนย์ เก้าห้าศูนย์ a 2000 นะครับก็จะทำคล้ายๆกันนะครับในส่วนเครื่องอื่นๆก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวในคลิปนี้จะสอนตัวนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมวิธีต่อหรือการตั้งค่านะครับผมก็ฝากทุกท่านนะครับกดติดตามทางช่อง YouTube อาจารย์สมานมือคีย์บอร์ดด้วยนะครับผมข้างล่างนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดการรับชมคลิปต่างๆนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการตั้งค่าในส่วนของคีย์บอร์ดก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปต่อ เข้าหากับโน้ตบุ๊กอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาเซตค่าก่อนเพื่อเราจะเปลี่ยนเสียงกลองชุดของเราได้นะครับผมเราก็ต้องทำการตั้งค่าก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมกดปุ่ม ฟังก์ชันนะครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับกดปุ่ม มันจะมีเมนูนะครับจะเขียนว่า มิดี้ อยู่ตรงนี้นะครับก็ให้กดปุ่มตัว H นะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับมันจะมีคำว่า มิดี้ มิดี้ ต่างๆมากมายเลยนะครับอันนี้ก็คือมันจะเป็นของโรงงานเขานะครับผมให้เราสร้างของเราขึ้นมาแยกต่างหากนะครับผมวิธีการสร้างของเราเราก็กดปุ่มตรงนี้ ตรงเลขแปดนะครับ มันจะมีปุ่มต่างๆใต้หน้าจอนะครับ ตรงเลขแปดกดลูกศรลงนะครับ แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมเซตค่าไปหน้าเดิมก่อน อ่านะครับพอกดตรงเลขแปดใช่ไหมครับมันจะขึ้นหน้าตาประมาณนี้ นะครับ ให้กดปุ่มแท็บตรงนี้นะครับมันจะมี มันจะเลื่อนซ้ายขวาได้นะครับ ให้กดเลื่อนไปด้านขวาหนึ่งครั้งเอ้ยสองครั้งนะครับ กดสองครั้ง แบบนี้นะครับมันจะขึ้นแบบนี้ จากนั้น ให้กดปุ่มตัว B นะครับปุ่มตัว B ตรงนี้ กดเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เลื่อนแท็บสีดำๆนี้นะครับ นี่แท็บดำๆนี้มันจะเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ เราก็กดไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงคำว่า MIDI ยู เอส บี หนึ่ง Channel สิบ ซอง นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ให้อยู่แถบนี้นะครับ อยู่แถบนี้ แล้วก็สังเกตดูข้างหลังนะครับ มันจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกต่างๆอยู่ ให้เราตัดเครื่องหมายติ๊กถูกนี้ออกนะครับ ทั้งหมดให้เหลือไว้แค่ข้างหน้าแค่อันเดียวนะครับผม วิธีการตัดนะครับ ก็กดตามปุ่มที่อยู่ใต้หน้าจอได้เลยนะครับ ปุ่มพวกนี้ สมมุติตรงนี้นะครับ ตรงเลขแปดนะครับ มันมันจะตรงกับตัวนี้นะครับ เราลองกดดูนะครับ เลขแปดกดลูกศรลง นี่นะครับ เห็นไหมครับ มันจะหายไปนะครับ เราก็กดไล่ไปเรื่อยๆ นี่ครับ มันจะหายไปทั้งหมดนะครับ ก็เราก็เหลือไว้แค่ ประมาณนี้นะครับ ตามภาพเลยนะครับ อันเดียว นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดปุ่มตัว B อีกเหมือนเดิมนะครับ เรากดไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงคำว่า ยู เอส บี สอง Channel สิบ Style อ่า Rhythm สอง นะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้มันอยู่แถบแบบนี้นะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ให้ตัดเครื่องหมายติ๊กถูกออกนะครับ ให้เหลือไว้แค่ข้างหน้าอันเดียวนะครับ ตรงนี้มันจะมีเครื่องหมายขีดข้างหลัง เราก็ต้องเราก็ไม่ต้องไปกดนะครับ เราตัดแค่สามตัวนี้ออกนะครับ มันจะอยู่ตรงเลขเจ็ด ไล่ลงไปนะครับ เลขเจ็ด นะครับ หก ห้า นี่ครับ ประมาณนี้นะครับผม ตามภาพเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเรากดปุ่ม exit ครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วก็กดปุ่มแท็บ ตรงนี้นะครับ กดมาด้านขวาหนึ่งครั้งนะครับ เราก็จะเจอหน้าตาตารางว่างๆแบบนี้ก็คือ เอ่อ เราจะเซฟที่เราตั้งค่าไปเมื่อกี้นะครับ เซฟลงในหน้านี้แหละนะครับผม วิธีการเซฟนะครับ ก็จะเจอเมนูตรงนี้อยู่นะครับ คำว่าเซฟนะครับ จะอยู่ตรงเลขหกนะครับ กดลูกศรลง แบบนี้นะครับ แล้วก็เขาจะให้เราพิมพ์ชื่อนะครับ เราพิมพ์ชื่อ แล้วก็กดตามปุ่มพวกนี้ได้เลยนะครับ ตามอักษรต่างๆนี้นะครับ ในส่วนนี้ผมก็ไม่ ผมก็ไม่พิมพ์ชื่อนะครับ ผมก็จะเซฟเลยนะครับ เซฟก็กดโอเคนะครับ โอเคจะอยู่ตรงเลขแปด กดลูกศรขึ้นนะครับ นี่นะครับผม อันนี้เราก็จะได้ มิดี้ของเราขึ้นมานะครับ ตามภาพเลยนะครับ แบบนี้เลย อันนี้ก็ ก็จะเป็นที่เรา ตั้งค่าไปเมื่อกี้นะครับ จากนี้เราก็จะสามารถเปลี่ยนชิ้นหรือเปลี่ยนชุดเครื่องดนตรีนะครับ เช่น กองชุดอย่างเงี้ยนะครับ ของคาราโอเกะได้เลยนะครับผม แบบนี้เลย เสร็จแล้วนะครับ ใน ในส่วนของการตั้งค่านะครับ เรา เราก็กด exit ออกได้เลย ปุ่มนี้ กดคืนไปหน้าจอเดิมของคีย์บอร์ดได้เลยนะครับ ทีนี้เราไปดูในส่วนของ คอมนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็ทำการเสียบสายได้เลยนะครับผมสายเครื่องปรินเตอร์นะครับ ตอนนี้ผมได้เสียบไปแล้วนะครับ ระหว่างคอมกับคีย์บอร์ดนะครับ เสียบไว้แล้ว แล้วก็เปิดโปรแกรมคาราโอเกะขึ้นมานะครับ เปิดโปรแกรมคาราโอเกะขึ้นมา แล้วก็มาเซตค่าก่อนนะครับ เรามาดูว่า สัญญาณเสียงนะครับ ถูกส่งไปหาคีย์บอร์ดหรือยังนะครับ เราก็คลิกขวา ที่หน้าโปรแกรมนะครับ เราก็เลื่อนเมาส์ลงมาที่คำว่าเลือก มิดิขาออกนะครับ นี่เราก็ดู ว่ามันติ๊กถูก แบบนี้หรือเปล่านะครับ นี่ติ๊กถูกตามนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ติ๊กแบบนี้เราก็มาคลิก ให้มันตรงนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็จะสามารถเล่นคาราโอเกะได้นะครับ เราก็เล่นได้เลย เล่นเพลงอะไรเราก็เล่นไปนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างสักเพลงนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตฟังดูเสียงกลองชุดนะครับผมกลองชุดมันจะเป็นเสียงกลองชุด standard หรือกลองชุดที่มากับโรงงานเขาอยู่นะครับ ก็หลายท่านก็อาจจะไม่ชอบนะครับผมอยากจะเปลี่ยนให้มันเป็นกลองชุด แซมปลิ้งกลองชุดแสดงสดของเราตามที่เราต้องการนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้แล้วนะครับ วิธีเปลี่ยนก็ ไม่ยากนะครับผม เราจะเปิดเพลงไปด้วยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดเพลงไปด้วย อ่านะครับ ก็ให้เราเข้าไป เลือกกลองชุดนะครับ โดยกดปุ่ม Mix Console นะครับ ตรงนี้ Mix Console นะครับ ก็สังเกตที่เมนูข้างบนนะครับ ข้างบนสุดจะเขียนว่า Mix Console Song Channel หนึ่งถึงแปด นะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมีแถบตรงนี้ จะเขียนว่า Part Channel หนึ่งถึงแปด Channel เก้าถึงสิบหก นะครับ ให้เราเลื่อนแท็บ หนึ่งถึงแปด นี้ไปหาที่คำว่า เก้าถึงสิบหก นะครับ วิธีเลื่อนเราก็กดปุ่มตัว A แบบนี้นะครับ มันจะเลื่อนไปเป็น เก้าถึงสิบหก แบบนี้ตามภาพเลยนะครับ เราก็จะสามารถเปลี่ยนกลองชุดของคาราโอเกะที่เล่นอยู่ตอนนี้ได้นะครับ กลองชุดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่จะเห็นเป็นรูปกลองชุดอยู่ นะครับ มันจะอยู่ตรงเลขสิบ แถบข้างล่างมันจะอยู่ตรงเลขสิบ ตามนี้เลยนะครับ วิธีเปลี่ยนเราก็กด ปุ่มเลขสองนะครับ กดลูกศรขึ้นนะครับ มันจะเข้าไปในหน้ากลองเลย กดลูกศรขึ้นครั้งหนึ่ง นี่นะครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ หลายท่านจะเจอปัญหา เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็จะอยู่แค่นี้แหละนะครับ กลองชุดจะจะไม่สามารถเปลี่ยนไปเป็นกลองอื่นได้นะครับ อันนี้มันก็จะเปลี่ยนได้แล้ว เพราะว่าเราทำการตั้งค่าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนดูนะครับ เราก็ไปหากลองชุดของเรานะครับ กลองชุดของเราอยู่ไหนนะครับ กลองชุด sampling นะครับ มันจะอยู่ใน user ตรงนี้นะครับ โดยส่วนมากแล้ว คีย์บอร์ดนะครับของ หลายท่านนะครับ ก็จะทำการลงเสียง sampling มาแล้วนะครับผม เราก็ไปหาได้เลยนะครับ มันจะอยู่ในตรงนี้ ก็คือกดปุ่มแท็บไปด้านขวาหนึ่งครั้งนะครับ แบบนี้นะครับผม แล้วก็จะไปหาเสียงกลองชุดนะครับ อันนี้กดเข้ามาก็จะเจอนะครับ อันนี้ผมยกเป็นตัวอย่างมาเฉยๆนะครับ ปกติก็จะมีเสียงเยอะกว่านี้นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดู คร่าวๆนะครับผม อันนี้ก็คือเสียงกลองชุดหรือเสียง sampling นะครับ เราเลือกเอาเลยครับผม เลือกเอาเลย ผมสมมติผมเลือกเอาสักหนึ่งอัน นี่นะครับแล้วลองเล่นดู เสียงกลองคารา มันไม่ได้มีแค่นี้นะครับ ผมมีเยอะกว่านี้อีก แต่ว่าอันนี้ยกตัวอย่างมาให้ดูแค่สามตัวนะครับ นี่ประมาณนี้ ใช้งานครั้งหน้านะครับ เวลาเราปิดเครื่องปิดอะไรไปนะครับ เวลาใช้งานครั้งหน้า เราต้องมาทำการตั้งค่าตรงนี้ อีกไหมนะครับ อันนี้ไม่ต้องมาทำการตั้งค่านะครับ ให้เรามาเลือกแค่ กองชุดตรงนี้พอนะครับ ให้เรามาเปลี่ยนแค่กองพอนะครับ เราไม่ต้องไปทำการตั้งค่าแล้วนะครับ เพราะว่าเราตั้งไปแล้ว นะครับ แค่นี้เองนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ มันจะยากแค่ ตอนตั้งค่าตอนแรกแค่นั้นเองนะครับ ในส่วนการใช้งานต่อไปเราก็ใช้ไปเลยนะครับ ปกตินะครับ นะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับวิธีการตั้งค่านะครับผม ก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับท่านใดที่ สนใจนะครับ เครื่องคีย์บอร์ดนะครับ มือหนึ่งมือสองนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นต่างๆนะครับ ก็จะมีจำหน่ายหลายรุ่นเลยนะครับผมของ yamaha นะครับ ราคาถูกๆนะครับผม หลักหมื่น สองหมื่น สามหมื่นนะครับ ก็มาคุยมาปรึกษากันได้นะครับผมก็จัดส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับผม แล้วก็จะมี เสียงแซมปลิ้งจำหน่ายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเสียงเครื่องดนตรีอีสานต่างๆนะครับพิณแคนซอโหวดนะครับกองชุดแสดงสดแบบรถแห่อะไรต่างๆนะครับสามารถนำชุดเสียงนี้นะครับไปติดตั้งใส่คีย์บอร์ดของท่านได้เลยนะครับผมโดยสั่งซื้อกับทางผมทางผมส่งไปให้ได้เลยนะครับของทุกรุ่นเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ของ yamaha นะครับ พี อาร์ เอส ต่างๆนะครับผมจะมีจะมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับตั้งแต่รุ่นเก่าถึงรุ่นใหม่เลยนะครับทางผมมี ชุดเสียงให้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จังหวะนะครับผม ช่องทางการติดต่อนะครับผมก็โทร ศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หนึ่ง สาม นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หนึ่ง สาม นะครับผมหรือว่าทาง Facebook นะครับก็พิมพ์ชื่ออาจารย์สมานมือคีย์บอร์ดได้เลยนะครับก็จะเจอผมทาง Facebook นะครับก็ติดต่อ ทักข้อความเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ฝากทุกท่านกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสวัสดีครับ